ร้าน Smokebux ร้านบริการเติม Roblox ระบบ ID Pass rate ถูกมาก กดผล กด game pass จำหน่ายไก่ตัน ราคาถูกเพียงกล่องละ 15 บาทเท่านั้น ร้านนี้เลย ร้าน Smokebux
ครับผมก็สวัสดีน้องๆกันด้วยเนาะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแจกสคริปต์นะครับก็โอเคเดี๋ยวอันนี้ก่อน ตัวร้านอยู่ไหนวะ ตัวร้านไม่ขึ้นโอเค ก็เดี๋ยวสคริปต์แปะไว้ข้างล่างเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเนาะก็ขอบคุณ fan art นะพูดมาหลายคลิปแล้วก็ลืมเลยนะครับ fan art ก็ยังรีวิวไม่หมดเนาะ fan art ก็ยังมีกิจกรรมนะครับก็อย่าลืมไปร่วมกันด้วยเนาะก็กิจกรรมยังไม่หมดนะครับน่าจะถึง เดือนหน้านะครับผมเนาะก็อย่าลืมไปด้วยนะครับก็ขอบคุณ fan art จริงๆนะครับแต่ละคนวาดมาก็สวยมากเนาะ มาเดี๋ยวผมจะวางสคริปต์เลยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมองอยู่ตรงนี้ โอเคปึ๊บมาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมกด run สคริปต์เลยปึ๊บ อ่ะขึ้นไหม อ่ะรออีกรอบหนึ่งนะ จิ๊บ โอเคก็ตอนนี้สคริปต์ก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับPC แล้วกันนะครับผม ประมาณนี้เนาะ กดติ๊กถูกอันแรกเลยนะผมไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าก็กดไป โอเคก็รอแป๊บนึงนะครับ ต้องเข้าใจนะว่าผมเล่นในมือถือมันเดินไม่ได้เนาะไม่ได้เชื่อมต่อเมาส์กับคีย์บอร์ด ถ้าเชื่อมต่อเดินได้นะครับ PC ก็รอแป๊บนึงนะครับ มันกำลังแสดงผลเนาะ โอเคตอนนี้ก็ขึ้นมาที่เรียบร้อยนะครับเป็น ค่ายอะไรนะเราอันนี้เราไม่แน่ใจนะมันบอกว่าอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวเรา ลองเลื่อนมาดีก่อน เลื่อนได้ไหม ผมรันสคริปต์2อัน2อันติดเลยว่างั้น โอเคไม่เป็นไร อ่ะกดใหม่ก็ได้นะครับ ก็เลือกอาวุธนะตรงนี้ ปึ๊บอ่ะมา พิสโตนะแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่เปิดไว้เถอะนะครับน่าจะได้ใช้แน่นะ เดี๋ยวผมเลื่อนดูไว้มานี่ก่อน โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเปิด Auto Farm Level นะครับตรงนี้ปึ๊บ อ่ะเราเปิดแล้วนะ ดูจะทำงานไหมเอ่ย ทำงานไหมโอเคทำงานครับผม นี่มารับ quest นะ ฟาร์มพีเซนโตมาหลายคลิปมากเลย แป๊บหนึ่งนะฮะอาจจะ delay หน่อย นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าใช้ดีหรือเปล่าแต่ดูก็น่าจะฟาร์มไวอยู่นะ นี่โอเคก็เอาเรื่องนะครับผม ส่วนฟังก์ชันอื่นนะเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็ฟาร์มเลเวลนะครับอาจจะมีฟาร์ม เนี่ยผมเลื่อนไม่ได้อีกแล้วเห็นไหม นะเป็นการทุกอันเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่มีลูกน้ำให้ผมเลื่อนละมันเลื่อนไม่ได้นะครับอันนี้ เอาไว้ก่อนเพราะว่าสคริปต์เนี่ยผมเลื่อนไม่ได้ผมอาจจะรีวิวไม่หมดนะรีวิวแค่ auto farm เนาะ ก็เดี๋ยวสคริปต์แปะไว้ข้างล่างนะอันนี้ up mastery นะครับผมเนาะ ก็ auto up mastery เดี๋ยวผมจะสมัครรหัสใหม่ดู แล้วก็มานั่งฟาร์ม teleport นะครับโอเค อ๋อส่วนอันนี้ล่ะ ลง dungeon เหรอ ผมว่าน่าจะใช่นะอ่ะจริงด้วยนะครับลง dungeon ค่ายนี้จะ bug หรือเปล่าถ้าเราลง dungeon ลองดูไหมทุกคน น่าลองนะ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกัน ปิดไว้ก่อน ปุ๊บอ่ะ ลองฟังก์ชันลง dungeon ดูนะครับ แล้วก็กดชื่อชิปอันไหนวะอันนี้ปะ ปุ๊บ เดี๋ยวนะผมอาจจะมั่วๆไปนะขอโทษด้วย หรือว่าผมซื้อไปแล้ว <laughs> ไม่แน่ใจ อ่ะไหนชื่อชิปปะ อันไหนเนี่ย ไม่ใช่อันนี้ อันไหนกันแน่วะ สงสัยจะอันนี้นะฮะสงสัยผมจะซื้อไปแล้วนะมันเลยชื่อ auto ให้ไม่ได้นะครับโอเค ก็มันจะมีเปลี่ยนหมัดใช่ไหม ลิก ก็อะไรเยอะแยะนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ ล็อกผลนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะอันนี้ผมก็รีวิวสั้นๆนะผมไม่อยากรีวิวเยอะเพราะว่ามันอีกอย่างคือสคริปต์มันเลื่อนไม่ได้ด้วยแหละนะครับผมก็เลย อาจจะแบบจำใจต้องนั่งฟาร์มแค่นี้นะฮะ ใช่ครับได้แค่ auto farm อะนะ ก็อย่างที่เห็นนะประมาณนี้แหละ โอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะก็คงจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันปิดอันนี้อยู่ยังไงวะ มันบอกว่ากดอะไรนะเพื่อปิด UI ใช่ไหม ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตอบตอบตอบ ไม่ได้ต้องทำไงวะ สติ ไม่น่าเกี่ยวกันนะฮะ โอเคก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะ ไปคลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะก็ถือว่าฟาร์มได้อยู่นะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็ถือว่าฟาร์มได้นะ สภาพก็ไม่ได้แย่นะเล่นได้ครับผมโอเคไปบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย